สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ One Day with Zen กันนะครับ ไม่ใช่อะไร อยากจะอวดของเล่นใหม่นี่ เขาเรียกว่าผ้าปูอุ่นใจ กะจะไปหาทำเลที่ตั้งสักหน่อย เพื่อนก็จะมาชวนเข้าป่าอีก ก็ พอเราเข้าป่ากับเพื่อนเสร็จแล้ว เราก็มาหาที่ ปูปิคนิคกันนะครับ ก็กะว่าจะ ตั้งอยู่กลางแม่น้ำสักหน่อยวิวสวยๆกลางแม่น้ำจิบไวน์ ไม่ได้ ตั้งไม่ได้อีกมันต้องเป็นในรอบๆบริเวณปราสาทนะก็ไม่รู้จะไปตั้งอะไรมาตั้งแถวอีบ่อเขียวนี่ละกันเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบ่อลัคกี้เหรอ เราเรียกมันว่าบ่อเกลือ มาสูงที่ไรไก่ตรงบ่อเนี่ยแม่งเกิดทุกทีอ่ะใครได้ก็มาบอกด้วยละกันว่ามันดีจริงไหมเนี่ย ตั้งมา พอเราตั้งเสร็จแล้วนะเราก็เชิญเพื่อนมาเลยครับ รอเพื่อนจนลากงอเนี่ย ยากขึ้นผ้าปูแล้ว <laughs> นี่ พอมา เริ่มมากันแหละ นี่ เลือกที่นั่งกันเลยเอา เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งกัน ถ่ายรูปก่อน นี่ ถ่ายออกมาสวยนะใกล้บ่อเขียว เหมือนมานั่งเสพอะไรสักอย่างอะ เอา ไอ้นี่นี่ ก่อนจะถ่ายรูปโอ้ยจะยืนจะนั่งอะไรกันวะ มันกินได้ด้วยมันกินได้นะ นี่ก็เชิญพวกผู้หญิงมานั่งกันอีกนึงนะ สามชายแล้วเรามีหญิงด้วยนะ <laughs> คุยกัน เหงาเงาไป นี่ ถ่าย โดยรวมมันก็มีแค่นี้แหละมันก็ทำได้แค่นี้แหละนะ <laughs> มาตั้งวิกดิกแล้วก็มาคุยกันเม้ามอยกันแค่นี้แหละจบบาย